สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ เรามา unbox Avante Advan นะฮะ Advan Aero Avante Limited ใช่ Limited ไม่ได้ขายที่ไทยไม่มี Import เข้าไทยต้องไป Pre-order จากตัวเมืองนอกโดยตรงนะฮะ ฉะนั้นใช่ผมมีกล่องเดียวผมก็จะเก็บไว้นะฮะ ไม่มีประกอบนะครับ แต่ว่าก็มีแผนว่าจะเอาสติกเกอร์ไป die cut แล้วก็นั่นแหละทำจดประกอบมานะฮะ ตัวนี้เป็นรหัสรหัสลืมดูรหัส เก้าสองสี่สี่หนึ่ง นะครับ ก็คือนั่นแหละ limited นะฮะ รหัส เก้าสอง ก็คือจะไม่มีการอ่าไม่มีการทำซ้ำนะ จะไม่มีการแบบว่า restock อะไรพวกเนี้ยนะ ก็ขอเก็บไว้กล่องหนึ่งนะฮะ เป็นที่ระทึก สเปคมันก็จะมีประมาณนี้ ยางเป็น super hard นะฮะ พร้อมสกรีน body เอ บี เอส Racing แต่ว่าโดยรวมก็คือ body smoke แหละ เปิดดูข้างในในสิ่งที่เราจะได้นะฮะ ก็คือตัวนี่เลย Yokohama Advan ของยางเป็น super hard แข็งโป๊กนะครับ แล้วก็ body เป็นสีดำ smoke นะฮะ body สีดำ smoke นอกจากตัว Advan ก็จะมี Black Special เอ อาร์ นะครับ ตอนนี้น่าจะหายากแล้ว ตัว part เป็นสีดำสามารถกรอบได้ แล้วก็ชุดเฟือง เอ อาร์ น่าจะรู้กันดีนะฮะ โครงสีแดงนะครับ ล้อออฟ ล้อกลางออฟ สีขาว อย่างที่ผมบอกทุกครั้งว่าหน้ากล่องมันเขียน small แต่ผมมองไปล้อกลาง ถ้ารวมกับยางมันก็ประมาณ ยี่สิบหก มิลลิเมตร ตัวนี้เป็นคู่มือการประกอบนะฮะ ประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไร ส่วนนี้ก็เป็นสติกเกอร์ของ Advan ประมาณนี้ เดี๋ยวคิดว่าจะเอาไปก๊อปนะฮะ ก็เนี่ยแหละ สวยมาก ใครอยาก pre-order เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ไป pre ราคารวมส่งก็สี่หลักนะฮะ คลิปนี้ยังไม่จบนะครับ ด้วยความที่ว่าเราเป็น limited เราก็จะต้องใส่กล่องพลาสติกตัวนี้นะฮะ กล่องพลาสติกตัวนี้ก็เป็นงานของไทยสั่งทำนะฮะ สำหรับเก็บกล่องมีด้วยกันหลายขนาดด้วยกันนะฮะ ก็ใครอยากได้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่อ่าใต้คลิปสำหรับคนที่จะเอามาใส่กับตัวไอ้รถอะนะ วิธีใส่ก็ไม่ยากครับ ปรับให้มันเป็นกล่องให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็จับยัดไป กล่องสั่นทำเนี่ยมันมีด้วยกันสองขนาดนะฮะ ขนาดกล่องแบบว่าพวกรถกล่องขาวแล้วก็รถกล่องใหญ่ประมาณนี้นะ อันเนี้ยชอบมากก็เลยต้องใส่กล่องเก็บไว้นะฮะ คลิปนี้จะมีความยาวนานเพียงนิดนึงเพราะต้องมานั่งพับกล่อง ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ถูกใจก็กดติดตามนะครับ ส่วนใครอยากจะสนับสนุนช่องด้วยการดูโฆษณาได้หรือว่าจะโดเนท Super Thanks โดยตรงก็ได้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณไวรัส mini four Wheel นะครับสำหรับสปอนเซอร์หลักของเรานะฮะจำหน่ายรถและอะไหล่ทามิยาเลือกชมเลือกดูเลือกช็อปได้ ทักไปทางเพจเขาบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดึงออกแป๊บนึงนะ พอดีมันยังเบี้ยวอยู่ มันจะได้พอที หรือถ้าใครมีอยากใช้ Shopee อยากใช้เหรียญคอย Shopee ก็เข้าไปได้มีลิงก์ Shopee นะฮะ เข้าไปดูได้เลย โอเค เข้ามุมแล้ว เหลือ เหลือตัวด้านฝาพับ ส่วนใครอยากได้กล่องพลาสติกตัวนี้ มีลิงก์เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะฮะเฉพาะตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ ก็เข้าไปสอบถามเขาได้ เขาไม่ได้ทำบ่อยๆนะก็คือเหมือนแบบว่าทำเป็นล็อตล็อตล็อตไปนะฮะ ราคาไม่แพงแต่ต้องซื้อเยอะนะฮะซื้อเป็นจำนวนล็อตไป นะฮะ โอเค จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยสวยงาม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ